On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับ ก็อยู่กับผม JA DO นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับผม iPhone หก เอส เป็น iPhone เครื่องแรกของผมเลยก็ว่าได้ อืม ก็จะมา test ROV กันนะครับผมว่าเนี่ย อ่ะ ไอ หก เอส เนี่ย มันจะเล่นเกม ROV ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเป็นเครื่องสำรองผมแล้วนะตอนนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวขอไปดูราคาก่อนแล้วกันนะครับผมราคาตั้งไว้ที่เท่าไหร่บ้างนะ อ่ะ ไปดูกันครับ โอเคครับผมก็มาดูราคากันนะครับผมในพวก Lazada Shopee อะไรแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมซูมไปก็ได้ อ่ะ เผื่อไม่เห็นนะครับ ซูมไป โอเคราคานะครับผมก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่ำๆนะ อ่า นี่ สามพันแปดร้อย สี่พัน อันนี้เป็น หก เอส Plus เราจะดู หก เอส เฉยๆนะ ก็สเปคเดียวกันนะครับผมแค่เครื่องเล็กกว่าเล็กกว่านะ อ่ะ โอเค ลิ้นพันกันอีกแล้วนะครับ ก็มีรุ่น สามสิบสอง นะครับผม หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ผมแนะนำต่ำๆก็เอาแบบต่ำจริงๆนะก็ สามสิบสอง ยังถูไถนะ หกสิบสี่ กำลังดีนะครับ แต่ผมแนะนำก็ หกสิบสี่ ไปเลย สี่พันสองร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในเฟซกันดีกว่าว่าขายเท่าไหร่กัน อ่า มี หก เอส นะครับ หกสิบสี่ กิก อ่า มือสองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สามพันสามร้อย สามสิบสอง สามพันเก้าร้อย อืม อยู่อำเภอเดียวกับผมเลย มีตัวอันนี้ หก พัทไม่เอานะครับผม หก เอส สิบหก กิก อ่ะ แต่ผมแนะนำ สามสิบสอง กิกดีกว่า สามสิบสอง หกสิบสี่ อ่ะ อ่า มัน หกสิบหก นี่ไม่พอของผมนี่ สิบหก นะ ลงเกมก็แทบไม่ได้แล้วนะครับผม อ่า อันนี้ สามสิบ สามพันห้าร้อย นะครับ หก เอส นะครับผมก็ หกสิบสี่ กิก อ่า ก็ถ้าเรื่องโซเชียลนี่ต้องบอกว่าลื่นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่า อ่า อ่า เดี๋ยวลอง test ดูเลยนะครับ test เกมนะ โอเค อ่ะ ขออภัยนะครับผม จอแบบดับๆหน่อยนะ อ่ะ มาแล้วครับผมก็มา test เกมนะ อืม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่มีเสียงนะครับเนี่ย อ่า ไม่มีเสียงนะ ผมไม่ได้แบบตั้งค่าเสียงไว้นะครับ แต่อ่ะ ลองไปดูแล้วกันนะครับผม การเล่นนะครับผม ลงแรงไปเลยแล้วกัน ก็แบบจบรอบนึงเนี่ย มันจะไหวหรือเปล่า อ่า โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดมาแล้วนะ อ่า iPhone หก เอส นะครับ เอฟ พี เอส ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะ ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า บ้าง อ่า ห้าสิบแปด ห้าสิบหก อืม ก็มีตกหล่นบ้างนะครับ ประมาณนี้เลย อ่า ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า นะ โอเค มาหลอดจะช่วยเราตีหรือหรือยังไง อ๋อ มาเฝ้าป่าให้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับผมเล่นจบรอบนี่จะเป็นยังไงนะ ตอนบวกไฟจะเหลือ เอ พี เอส เท่าไหร่ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้าสิบ แล้วนะครับผมสู้กับนาคอสนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้กันตรงนี้เลยเหรอ ตอนบวกไฟเหลือ สี่สิบสี่ นะครับ อุ้ยอุ้ย สู้ยากอะ ทิ้งกันเลยเหรอเพื่อน รอดไหมรอดไหมรอดที โอเคเรารอดนะครับ รอดหรือเปล่า โอ้โห ไม่รอด อืออีกนิดเดียวเอง ก็ขายขำไปหนึ่งทีนะครับ อ่ะ ศูนย์สองแล้วนะตอนนี้ เอ พี เอส ก็ ห้าสิบห้า นะครับตอนนี้ ตอนบวกกันน่าจะตกไปประมาณ สี่สิบ นะ โอเค ก็เป็น อาร์ วี อัปแพทใหม่อ่ะ น่าจะกินสเปคไปค่อนข้างเยอะเลยหรือเปล่า เอ พี เอส ผมตกมากเลยนะ ส่วน Android นี่ผมไม่รู้ว่าจะตกหรืออะไรหรือเปล่าอะ ตีไปราคา สี่พัน อะ โทรศัพท์ สี่พัน ของ Android นี่ อาร์ วี แบบลื่นๆหรือเปล่าครับ แต่อันนี้มันก็ลื่นแหละ แค่ เอ พี เอส มันตกเฉยๆ อันนี้นับหรือเปล่าอะ โอเค จัดการพระที โอเค ต่อต่อต่อ ตัวตลก ตัวตลก อือหือ ตัวสตันก่อนนะ อ่ะ อย่างน้อยเราก็ฆ่ามาได้นะครับ กำลังใจทีมหนึ่งตัวนะ โอเค เอามังกร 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 อุ้ย มังกรฟาดโคตรแรง แบบเรายกเลยอะ โอเค ได้มังกรแล้วนะครับ นาคอสอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค ตอนนี้ก็หนึ่งต่อสี่ครับ เอ พี เอส ก็ไม่ได้สังเกต เอ พี เอส เลย ใครดูก็ อ่ะ บอกหน่อยนะ ตอนนี้ก็เหลือ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบ บางช่วง สี่สิบห้า นะครับผม ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ถ้าเล่นซูเปอร์แมนนี่ก็น่า น่าจะยากหน่อยนะ อ่ะ ซูเปอร์แมน ถ้า ถ้าผมเล่นซูเปอร์แมนก็ค่อนข้างที่จะยากเลย iPhone หก เอส นะ มันแบบต้อง smooth อะ ต้อง smooth จริงๆซูเปอร์แมน แต่ถ้าตัวอื่นนะ ผมคิดว่าไม่ต้องแบบเฟี้ยวขนาดนั้นก็ได้นะครับ ผมก็เนี่ยฆ่าเลยฆ่าเลย โอเค พนิษตาย พระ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  พระตายนะครับ เหลือโจ๊กเกอร์นะ อุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์ ulti มา อ่ะ ยังรอดอยู่ คาป้อมได้ไหมอ่ะ skill สองไปยัง โอเค หนีละ อ่ะ โอเค skill สองปุ๊บ ทำให้เขาช้าก่อน หมด skill แล้วนะครับ ขออภัยฆ่าไม่ได้นะ โอเค กลับมาเอาเลสแล้วกัน เดี๋ยวรอดูไฟเยอะๆนะครับผมจะเป็นยังไงนะ อือหือไฟเยอะมาพร้อมบวก เพื่อนพร้อมไหมล่อมันเข้าเข้าป้อมไปที อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา เอาอะไรเนี่ยกดไม่ติดอ่ะ ผมว่าผมก็กดเลยนะกดไม่ติดเฉย โอเค เลนอื่นไหวไหมเพื่อนเลนอื่นไหวไหม เอา Dark เลยแล้วกัน คือ Dark ตอนต้นเกมไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ เนี่ยแล้วก็เอา Dark ก็เอ้ยสกอร์กลับมาแล้วนะครับกลับมาแบบ สูสีแล้วจากหนึ่งสี่เป็น ห้าต่อห้านะ โอเค ครึ่งหลอดเหรอแต่เป็นมอทอสน่าจะเอายากนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเวทเวท โอเค ห้านาทีก็ เอฟ พี เอส ก็แบบคงคงที่นะไม่ได้ drop อะไรเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องความร้อนผมก็ ไม่ค่อยรู้สึกว่าร้อนนะ อาจจะต้องแบบนานๆไปกว่านี้หน่อยนะน่าจะร้อนนะครับผม แต่พูดถึงเรื่องเล่นเกมก็ Free Fire ก็น่าจะแบบ สบายๆนะ Free Fire อันนี้ผมก็อัดไปด้วยแล้วก็แบบ เล่นไปด้วยก็ก็ได้ก็สบายนะ แต่ผมไม่รู้ว่า Android นี่ใช้อัดใช้อะไรยังไงผมไม่เคยใช้ Android อัดจริงๆ เคยแบบเคยแต่ใช้เล่นนะครับอ้ามีกระตุกนะ โอ้โหตอนบวกกระตุกหน่อยนะตอนอัดนะครับผม เอฟ พี เอส เหลือยี่สิบกว่า เอาดิ แวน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 เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ พร้อมบวกอย่างเนี้ย แต่เลือดเขาแบบเต็มเลยอ่ะ กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า หืมตอนบวชมี drop ไปค่อนข้างเยอะเยอะเลยนะครับ ยี่สิบแปดนะที่ผมเห็นเลขอ่ะมีต่ำกว่านี้หรือเปล่า อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ เอฟ พี เอส ตอนไม่ได้บวกนี่ไม่เท่าไหร่นะอ่ะแต่ตอนบวกเนี่ย drop ไปอ่ะเหลือยี่สิบแปดนะ เหลือยี่สิบแปดแล้วก็เด้งขึ้นมาอีกทีนะครับ เอามังกรก่อน มังกรจะเปลี่ยนร่างแล้วใช่ปะอีกหนึ่งนาที โอเคได้มังกรมานะครับ เมื่อกี้ตกไปยี่สิบห้าเลยนะ ตกแล้วก็ขึ้นแล้วก็เด้งมานะครับ หก เอส นะ แต่ถ้าเอามา stream อะไรถ้ามีงบจำกัดจริงๆก็อ่ะก็ได้อยู่แหละสำหรับผมอ่ะก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ไม่ได้น่าเกลียด โอเคตอนนี้ก็เจ็ดนาทีละ มีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า จ้าเอ๋ไม่มีนะครับ อ้าวมีเหรอมอทอสมอทอสจะหนีอย่าหนีอย่าหนี จะไปไหนเพื่อน โอเคตายแล้วนะลาก่อนมอทอสมอทอดหรือเปล่า อ่ะโอเคเราเอามังกรต่อเลยนะครับเอ้ยนาคอสมาถอยก่อน หิวไปหิวไปหิวไป นาคอส skill ไปหมดหรือยัง พระตายนะครับนี่ ทำ damage สุดท้ายนะสกอร์เราหกหกหนึ่งเลยนะโอเคก็ยังได้อยู่แหละ เอามังกรได้แล้วเอามังกรได้แล้วเสร็จแล้วเอา dark ต่อเลยแล้วกัน ผมเอาคนเดียวจะไหวปะเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอเคได้มังกรแล้วนะ มี drop มี drop ไปสามสิบห้านะครับตอนนี้ ต้องบอกว่า drop เป็นบางช่วงจริงๆนะ หลายช่วงอยู่แหละ โอเคได้อาวุธมา ไอ้อะไรนะโอมิอาร์มได้โอมิอาร์มแล้ว เราเริ่มแรงแล้วไม่น่ามีใครมาสู้เราได้แล้วหรือเปล่า ได้หมดแหละถ้าไม่ลุมอ่ะ โอเคเอา dark ต่อเลย น่าจะมีเพื่อนคอยมาช่วยเอา dark ก็ดีนะ อ่าควิกซี่ถ้าเป็น เป็น mage ถ้าเป็น carry มาจะดีมากเลย เงินเราอ่ะ เงินเราสามหมื่นกับสองหมื่นหนึ่งอ่ะเออค่อนข้างต่างเลยอ่ะผมปล่อยตรงนี้เลย เฮ้ยมอทอสเพื่อนอย่านิ่งดิตายนะครับ คีหมดคีหมด เข้าแล้วเข้าแล้วโอเค จบจบจบเลยจบได้จบได้จบได้ หืม เอฟ พี เอส ตกไปที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี นะ อืมก็รวมๆก็ก็ใช้ได้นะครับผม หก เอส นะส่วน Free Fire ก็ลื่นกว่าแน่นอน ลื่นกว่าแน่นอนนะครับสำหรับ Free Fire นะ ตัว Android มีตัว Android ไหนที่แบบสู้ได้ไหมหรือว่าแบบ ตัวมาอะไรตัวมาสู้กันนะมาเทียบกันอะตัวไหนน่าเทียบอะ เอาแค่เรื่องเล่นเกมนะแต่พวก ฟิลเตอร์อะไรแบบนี้อืมฟังก์ชันแบบนี้คือต่างกันจริงๆอ่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ Steam เอ้ยโทรศัพท์หก iPhone หก เอส นะที่เล่น อาร์ โอ วี นะครับผม แพทใหม่นะครับ iPhone หก เอส ก็ถือว่ายังถูไถไปได้อยู่นะอ่ะต้องบอกว่าถูไถจริงๆมันไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะ แต่มันก็ถูไถไปได้เล่นได้เล่นได้แบบเล่นได้อยู่นะครับผม ก็เป็นแนวทางแล้วกันในที่คนจะซื้อนะครับ iPhone นะ ผมก็คนหนึ่งอ่ะที่ชอบมากนะครับ หก เอส ก็ ก็ดีอ่ะก็ดีอ่ะโซเชียลโซเชียลนี่ก็ลื่นเลยอ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ